รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะเชี่ยวชาญ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2565 ถึง 30 กันยายน 2566 ผู้จัดทำข้อตกลง นายสมัยแสงใส ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเพ็ญ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดอุดรธานี ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ภาระงาน นายสมัยแสงใส มีภาระงานด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์นวัตกรรม ด้านการบริหารงานชุมชนเครือข่าย และด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นไปตามกกส.กำหนดเต็มเวลา มีสังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียนจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ของสถานศึกษาจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ มีการนิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครูจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และมีการจัดกิจกรรมเสริมการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียนจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 2. งานที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ สถานศึกษามีแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ที่สอดคล้องครอบคลุมนโยบายภารกิจของสถานศึกษา โดยใช้กระบวนการเรียนรู้การมีส่วนร่วมผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของสถานศึกษา ผู้เรียนได้รับการพัฒนาตรงตามสภาพปัญหาความจำเป็น มีหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานในรายวิชาเลือกเสรีที่พัฒนาสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ หลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่พัฒนาสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและชุมชน ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สถานศึกษาจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการศึกษาต่อเนื่อง เป็นไปตามระเบียบและข้อกำหนดกฎหมาย มีการบริหารงานพัสดุเป็นไปตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุของภาครัฐ พุทธศักราช 2560 ดำเนินงานกิจกรรมผู้เรียน งานพัฒนาคุณภาพผู้เรียน งานแนะแนว ประถมนิเทศ ปัจฉิมนิเทศ งานเยี่ยมบ้านผู้เรียน เครือข่ายและผู้ปกครอง ฐานข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนมีความถูกต้องครบถ้วน ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สถานศึกษาใช้การบริหารงานแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ เป็นนวัตกรรมที่สถานศึกษาพัฒนาขึ้น สามารถใช้หรือตอบสนองการจัดการเรียนรู้ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการทำงานร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับเครือข่าย เป็นไปตามกระบวนการการมีส่วนร่วม การดำเนินงานจิตอาสาของสถานศึกษา ร่วมมือกับองค์กรเครือข่ายที่มีคุณภาพ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ผลการประเมินการบริหารงานแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์มีพัฒนาการที่เพิ่มขึ้น ประเด็นท้าทาย เรื่องการบริหารสถานศึกษาแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ Result Based Management 1. สภาพปัญหาการบริหารจัดการของสถานศึกษาและคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาพบว่า 1. ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานมีระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในระดับต่ำ 2. ครูขาดแนวทางและเป้าหมายการดำเนินงานในการจัดการเรียนการสอน การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย 3. สถานศึกษาไม่มีรูปแบบหรือแนวทางเครื่องมือกระบวนการติดตามการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ 2. วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล 1. ประกาศใช้เกณฑ์การประเมินประสิทธิภาพการบริหารงานศูนย์การเรียนรู้ตำบล ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี 2. แต่งตั้งคณะกรรมการการประเมินประสิทธิภาพการบริหารงานศูนย์การเรียนรู้ตำบล 3. ประชุมชี้แจงสร้างความเข้าใจ 4. กำหนดเครื่องมือการประเมินประสิทธิภาพการบริหารงานศูนย์การเรียนรู้ตำบล 5. คณะกรรมการดำเนินการประเมินประสิทธิภาพการบริหารงานศูนย์การเรียนรู้ตำบล ตามแผนปฏิทินที่ได้วางไว้ 6. ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเพ็ญสรุปผลการดำเนินงานประเมินประสิทธิภาพการบริหารงาน 3. ผลลัพธ์จากการพัฒนาตามข้อตกลง เชิงปริมาณ ด้านการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 5 ตัวชี้วัดประกอบด้วย 1. มีร้อยละนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคเรียนในภาคเรียนที่ 2/2565 คิดเป็นร้อยละ 87.87 2. มีร้อยละนักศึกษาที่สอบผ่านเกณฑ์ร้อยละ 30 คะแนนสอบปลายภาคเรียน คิดเป็นร้อยละ 85.05 3. มีร้อยละนักศึกษาที่เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ คิดเป็นร้อยละ 91.33 4. มีคะแนนเฉลี่ยทดสอบทางการศึกษาระดับชาติทั้ง 3 ระดับ เท่ากับ 55.04 อยู่ในระดับผ่านเป้าหมายขั้นสูง และมีผลคะแนนรวมที่เพิ่มขึ้น 5. มีพัฒนาการของผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติทั้ง 3 ระดับของนักศึกษาที่เข้ารับการทดสอบสูงกว่าค่าเป้าหมาย ด้านการศึกษาต่อเนื่องจำนวน 3 ตัวชี้วัดประกอบด้วย 1. มีร้อยละของเป้าหมายที่เปิดกลุ่มดำเนินการได้ทุกหลักสูตร และรายงานผ่านระบบสารสนเทศออนไลน์ UDOLL จำนวน 134 กลุ่ม คิดเป็นร้อยละ 100 2. ผู้เรียนหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องในภาพรวมทุกหลักสูตรที่เปิดดำเนินการจำนวน 134 หลักสูตร มีผู้จบหลักสูตรจำนวน 1,582 คน คิดเป็นร้อยละ 100 3. มีร้อยละของผู้เรียนการศึกษาต่อเนื่องที่จบหลักสูตรและนำความรู้ไปใช้ประกอบอาชีพหลัก อาชีพเสริม และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จำนวน 1,582 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ด้านการศึกษาตามอัธยาศัย จำนวน 4 ตัวชี้วัดประกอบด้วย 1. มีรายงานผ่านระบบทะเบียนสมาชิกการอ่าน UDLRNI เป้าหมายจำนวน 44,873 คน ผลที่ทำได้ 44,235 คน คิดเป็นร้อยละ 98.53 2. มีสถิติการอ่านที่ดำเนินการได้ของสมาชิกเครือข่ายนักอ่าน UDLRNI จำนวนหน้าที่อ่านได้ทั้งหมด 1,110,204 หน้า คิดเป็นร้อยละ 6.94 3. จำนวนแหล่งเรียนรู้ที่ดำเนินการได้ตามเป้าหมาย และสมัครขึ้นทะเบียนในระบบนวัตกรรมแหล่งเรียนรู้ UDLRLI จำนวน 209 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 100 4. มีระดับคุณภาพของเว็บเพจและการเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ออนไลน์ โดยมีข้อมูลพื้นฐานเป็นหมวดหมู่ที่ชัดเจน มีภาพกิจกรรม คลิปวิดีโออยู่ในเว็บบล็อกแหล่งเรียนรู้ และแหล่งเรียนรู้สามารถเชื่อมโยงกับเพจสกร.ตำบลได้ ด้านการบริหารงบประมาณจำนวน 4 ตัวชี้วัดประกอบด้วย 1. มีการเบิกจ่ายเงินงบประมาณในไตรมาสที่ 1 สูงกว่าค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ คิดเป็นร้อยละ 39.94 2. มีการเบิกจ่ายงบประมาณในไตรมาสที่ 2 ได้สูงกว่าค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ คิดเป็นร้อยละ 99.72 3. มีการเบิกจ่ายงบประมาณในไตรมาสที่ 3 ได้สูงกว่าค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ คิดเป็นร้อยละ 98.35 4. มีการเบิกจ่ายงบประมาณในไตรมาสที่ 4 ได้สูงกว่าค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ คิดเป็นร้อยละ 99.87 ด้านการบริหารงานทั่วไป จำนวน 4 ตัวชี้วัดประกอบด้วย 1. สถานศึกษามีระบบการบริหารงานทั่วไป มอบหมายงานตามคำสั่งแต่งตั้งผู้รับผิดชอบงานตามโครงสร้างการบริหารงาน โดยคำนึงถึงข้อมูลที่มีความถูกต้องและทันเวลากำหนด ได้ดำเนินการกำหนดคิดเป็นร้อยละ 98 2. สถานศึกษามีการจัดสถานศึกษาตามนโยบาย ศูนย์การเรียนรู้ตำบลงามตาประชาชื่นใจ 3. มีการเบิกจ่ายค่าสาธารณูปโภค ค่าไฟฟ้า ค่าประปา พบว่ามีอัตราการเบิกจ่ายลดลงไม่เกินร้อยละ 5 4. มีการคำนวณจากชุดเบิก ทั้งปีงบประมาณในส่วนของการเบิกจ่ายตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง อยู่ในระดับคุณภาพดีมาก ผลลัพธ์จากการพัฒนาตามข้อตกลง เชิงคุณภาพ ศูนย์การเรียนรู้ตำบลทั้ง 11 แห่ง ดำเนินการตามรูปแบบการบริหารแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ของสถานศึกษา ในสังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ตามตัวชี้วัดของการประเมิน 5 ด้าน จำนวน 20 ตัวชี้วัดอย่างมีคุณภาพ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเพ็ญ บริหารงานโดยนายสมัยแสงใส จัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนชาวอำเภอเพ็ญมีชีวิตที่ดี มีงานทำ อยู่ในสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีความสุข ขอบคุณค่ะ